สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินได้แก่ชาวราศีกันย์ พฤษภแล้วก็มังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ไทยๆนะคะ แล้วก็เป็นคลิปโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นดวงโดยรวมนะคะ สิ่งใดที่ดีๆก็ให้เก็บไว้ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไปนะคะ ส่วนวันที่เราพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ขออนุญาตทำเป็นเรื่องเล่านะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ แล้วเราก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โชคชะตาจะพา เราให้ได้เจอคนที่ใช่นะคะ ถ้าเป็นชายนะคะ จะได้เจอคนที่ เข้ามา support กับเรานะ เป็นคนที่ หน้าที่การงานการเงินดีนะคะ แต่อาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้ หรือถ้าอายุน้อยกว่า ก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้เขาวางตัวดีสง่างาม เป็นความรักความเมตตา อาจจะ เหมือนคุณก็ได้นะคะ ชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ บางท่านอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่ามากๆเลย ให้ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ หรือคุณอาจจะเจอคนเจอแล้วก็ได้นะคะ ช่วงนี้คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัว มีเงินก้อนใหญ่กำลังมานะคะกำลังเข้ามานะคะ อาจจะเงินตกเบิกหรือเงินโบนัสอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้คุณมีเงินทองนะคะ ความรักที่ผ่านมา คุณทุ่มเท คุณเสมอต้นเสมอปลายกับรักครั้งนี้นะคะ แต่คุณก็ หันหลังให้ เพราะรักครั้งนี้คุณขาดนะคะ เขาไม่ได้ใส่ใจในตัวคุณเลย เหมือน คุณ ไม่ได้รับความรักจากเขานะคะ บางคนเป็นปัญหา ความไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้งกัน มีคนหมู่มากความวุ่นวายเรื่องของพวกคุณนะคะ ที่ผ่านมามีคนลังเลสับสน บางครั้งการถอยออกมา ทำให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณ หรือทำให้เขาคนนั้นคิดได้ว่าคุณ จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณทุ่มเทใจความรู้สึกดีๆที่ คุณดูแลเขาทุกอย่าง คุณรักและซื่อสัตย์กับเขา เราวางตัวดีนี่แหละค่ะ ความซื่อสัตย์ของคุณ ถ้าเขายังไม่เห็นค่า ก็แปลว่า คุณ move on เป็นวงกลมนะคะ สิ้นสุดแล้วนะดวงคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ไม่รู้ว่า ใครจะ มาง้อคุณนะคะในอนาคต หรือ คุณกับใครบางคนที่เกิดปัญหาการไม่เข้าใจทำให้ เราคิดว่าเราโสดไปแล้วจบไปแล้ว แต่ที่ไหนได้คนคนนี้ จะวนกลับมานะคะพร้อมกับความเข้าใจกลับมาคราวนี้ พร้อมที่จะอบอุ่นและเติมเต็มนะคะเป็นความรักที่ต่างมีใจให้กันนะคะเนี่ยนะคะคนเราเวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ ไม่รู้คุณค่าเรานะคะพอห่างออกไปก็ เริ่มไปมีเพื่อนไป ลองคุยกับใครทั้งที่ ไม่คิดจะทำแบบนั้นทำให้มันต้องจบกันไปนะคะทำให้เขารู้ว่า ความรักที่แท้จริง คือ คนที่เราจากมานะคะหรือมันมีปัญหา การไม่เข้าใจกันในบางอย่างนะคะ เป็นคนเดิมๆหรือบางคนไม่ใช่ คนเดิมก็ได้นะคะเช่นเป็นคนที่ คุ้นหน้าคุ้นตาเช่นเขาแอบปลื้มคุณอยู่ในสายงานนะคะหรือ ส่งคุณทางโลกโซเชียล หรือไปเจอกันตามงานต่างๆก็ได้นะคะ แต่ตอนนั้นคุณอาจจะยังไม่โสดนะคะ หรือยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่หรือเวลาที่คู่ควรก็ได้นะคะ แต่คุณกับเขาตกหลุมรักกันมานานแล้วนะคะคุณจะได้พบรัก คนรู้ใจ แต่เป็นรักที่ เขามาแล้วมาเติมเต็มความอบอุ่น แต่ก็ต้องศึกษากันไปก่อนนะคะเป็นการดูแลเอาใจใส่กันและกันนะคะ คุณจะได้เจอคนที่อบอุ่น คนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณนะเป็นความรักที่ เติมเต็มให้กันนะคะ ที่ผ่านมา ธาตุดินเจออะไรมาเยอะนะคะเหนื่อย เพื่อความรักนะคะ และเขา ความรู้สึกยังรักยังหลงยังรอและ ยังคงหวังว่าเขาจะกลับมาอีกนะคะ ทั้งที่เราทุ่มเทนะคะคุณเจ็บมาเยอะ นะคะมีคนมาแทรกมาสอนในความสัมพันธ์นะคะความรักไม่ว่าคุณจะทุ่มเทมามากแค่ไหนเรารู้สึกว่า เราโดดเดี่ยวจังเลย เราหันหลังให้กับการไม่ถูกเติมเต็มนะคะไม่ว่า เราจะใส่ใจแค่ไหนมันทำให้เราเสียใจมากเหงาและโดดเดี่ยว มีคนรักก็เหมือนไม่มีนะคะ เป็นความรักที่คิดว่า เขามีคนอื่นมาแทรกหรือบางคนเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจเป็นความขัดแย้ง ทำให้ห่างกันไปนะคะ คุณกำลัง คิดและอยากจะถอยออกมาจาก ตรงนี้นะคะมาดูคนใหม่ของคุณนะคะเขาทำอาชีพเกี่ยวกับ อะไรนะคะเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็น ร้านจิวเวลรี่เพชรพลอยก็ได้นะคะ โชคชะตาได้นำพาใครเข้ามานะคะ คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ จะเข้ามาทำให้คุณอบอุ่นและเติมเต็มนะคะ คุณจะรู้สึกดีกับเขาเหมือนที่เขารู้สึกดีกับคุณ เขาอาจจะทำเกี่ยวกับ อิฐหินปูนทรายหรือนักตกแต่งภายในวัสดุก่อสร้างสถาปนิก หรือคนต่างชาติได้ด้วยค่ะ จักรวาลนะจะดึงใครเข้ามานะคะทำให้ เราอบอุ่นนะคะ และเข้ามาเติมเต็มนะคะ คนคนนี้อาจจะเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์หรือพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะอบอุ่นและเติมเต็มด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคน เดิมๆนะที่ทำผิดพลาดและอยากกลับมาได้ด้วยนะคะ บางคนคุยกันทางออนไลน์นะคะ คนคนนี้อาจจะเดินทางใกล้ไกล นะ เกี่ยวกับรถเป็นสถาปนิกนักออกแบบนะคะ กรมโยธาก็ได้นะคะ มีคนที่อยากเดินทางมาเจอคุณได้ด้วยนะคะ ถ้าคุณคุยกับใคร ถ้าคุณ คุยกับใครแล้วนะคะ คนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นสายอาชีพก็ได้นะคะ หรืองานประจำของเขาหรืองานเสริมก็ได้นะคะ คนคนนี้ถ้าอายุมากกว่าคุณ แปลว่าเขาหน้าเด็ก เป็นคนที่สดใส หรือเป็นคนทำงานที่ อยู่ในแสง เช่นดาราก็ได้นะคะ หรือเคยเป็นดาราก็ได้ เป็นดาวมหาลัยก็ได้ ยูทูบเบอร์หรือทำงานเกี่ยวกับ ออนไลน์ก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่บุคลิกดีหน้าตาดีนะคะ ถ้าคุณได้ไปงานบางอย่าง คุณมีโอกาสได้เจอกันนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นนักธุรกิจได้ด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเจอกันทางสายออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือเขาทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง การขนส่ง เป็นแอร์ เป็นสจ๊วตได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นราชการก็ได้ เป็นผู้พิพากษาหรือคนที่ ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เมตตานะคะ เป็นคนที่ ให้ผู้อื่นเหมือนกับคุณนะคะ เป็นคนที่ใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือผู้อื่น เช่นเดียวกับคุณนะคะ ถ้าคุณคุยอยู่กับใคร เขาจะนึกถึงการเดินทาง หรือ พัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกับคุณนะคะ ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณ เขาชอบคุณนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณทุกวันนะคะ หรืออาจจะมี คนเดิมๆเข้ามานะคะ อาจจะ อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ หรือปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ คุณอาจจะมีทั้งคนใหม่และก็คนเก่านะคะ คนใหม่ๆเขาบอกเขาต้องการความรักจากคุณ ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ สร้างเนื้อสร้างตัว หรือความรัก เขาต้องการความอบอุ่นจากคุณ เขาบอกคุณคือคนคนนี้แหละที่ใช่แล้วนะคะ ใครที่เคยจบกันกับคุณไปแล้วมีโอกาสกลับมาง้ออีกนะคะ อยากกลับมาคุยหรือบางคนที่ เป็นปัญหากันนะคะ เป็นความขัดแย้ง แล้วห่างกันไปเฉยๆนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณคราวนี้ อยาก มาคุยเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ให้ความชัดเจนกับคุณมากขึ้น มาขอโอกาส ใหม่ๆ ได้พูดได้คุย เริ่มต้นคุยกันใหม่ได้ไหมประมาณนี้นะคะ หรือมีคนที่แอบชอบคุณอยู่ก็ได้ เขา อยากคุยกับคุณ เขาอยาก พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากพูด สักที แต่ก็ไม่ได้พูดค่ะแต่ก็ไม่อยากแอบชอบแล้วนะคะ อยากเปิดตัวนะคะ ถ้าเป็นคนเดิมๆเขากลัวคุณไม่เอานะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ เขาชอบคุณนะคะ ไม่อยากแอบชอบแล้ว แล้วถ้า คนแอบชอบเขาอยากพูดอยากคุย คือจีบกันให้เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็อยาก สร้างอนาคตสร้างครอบครัว คุณคือความอบอุ่น ถ้าคนรักอยู่ไกล กันนะ มีคนคิดถึง เรื่องการเดินทางนะคะ คืออยาก เดินทางมาหากันนะคะ มาดูความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดธาตุดินนะคะ ดวงคุณมีเสน่ห์ คุณมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ และคน เดิมๆที่วนกลับมาได้ด้วยนะคะ บางท่านนะคะ แต่คุณจะไม่รีบร้อนกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะ คุณเคยเจ็บมาก่อน คุณชอบอยู่นิ่งๆ ชอบสวดมนต์ไหว้พระ แต่ถ้าเป็นความรัก คุณ จะบอกว่าถ้าใช่แล้วคุณจะค่อยๆศึกษากันไป จะไม่รีบร้อนหรือรีบตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหมือน คนที่มีประสบการณ์แล้วนะคะ ถ้าท่านใดมีความรักอยู่แล้ว หรือกำลังคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์มันจะ ถูกพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ หรือบางคนคุยกันทางไกลนะคะ มีโอกาสมาเจอกันนะคะ แต่ถ้าโสดนะคะ ก็จะได้พบคนที่รู้ใจนะคะ และ คนเดิมๆก็อยากกลับมาด้วยนะคะ สำหรับบางคนนะคะ มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ได้ด้วย เริ่มต้นงานใหม่ บางคน รองานใหม่ก็คือผ่านนะคะ มีโอกาสได้งานใหม่ หรือบางคนเริ่มต้น โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ หรือคุณทำอะไรมานานแล้ว แปลว่าคุณจะได้รับ ผลสำเร็จนะคะ ได้รับชัยชนะนะคะ ได้โปรโมท ได้ประกาศผลอะไรแบบนี้นะคะ คนโสดมีคนใหม่ที่พร้อมที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่ ถ้าท่านใดกำลังคุยอยู่กับใคร แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณ จะถูกพัฒนา ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ บางคนจะมีคนเดิมๆ หน้าเดิมๆ วนกลับมาด้วยนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ และเขาจะ เอาอย่างไร ถ้าเขามาแล้วมีการพัฒนากับคุณ มีความเสมอต้นเสมอปลาย มีความรักที่ชัดเจนกับเรา แต่ก็นั่นแหละค่ะ คนโสดจะได้เจอคนที่ สมน้ำสมเนื้อ เป็นคู่บุญ คู่กัลยาณมิตร เขาจะเข้ามาเติมเต็ม และทำให้คุณ อบอุ่น เป็นความรัก ความเข้าใจ ที่ต้องเรียนรู้และพัฒนากันต่อไปนะคะ มาดูบทสรุปกันนะคะ ตอนนี้คุณสบายๆนะคะ คุณ อยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคง คบเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีคนส่องคุณด้วยนะคะ จะมีใครบางคน วนกลับมาอยากเริ่มต้นใหม่ อาจจะคุยกับ คนเดิมๆแล้วหายไป แต่จะกลับเข้ามาอยากคุยกับคุณเป็นเรื่องเป็นราว เขาอยากกลับมาง้อคุณ อยากมีคุณมีทั้งคนใหม่และคนเดิมด้วย แต่คุณ อยากได้ความสัมพันธ์ที่ เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ สิ่งที่คุณต้องการคือคนที่ดีกับเราเสมอต้นเสมอปลายกับเรา คุณต้องการความมั่นคงจริงๆนะคะ ตอนนี้มัน ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดชอบการดูแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ